นางทองแก้วควรสุทธิ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 สมรสกับนายนิราชควรสุทธิ มีบุตร2คน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูง ทช.ประวัติการศึกษา จบชั้นป.7 ที่โรงเรียนบ้านพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาปกศ.สูง เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป ที่วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2539 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนกุดฉิมวิทยาคม จังหวัดนครพนม พุทธศักราช 2547 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนโพทองพิทยาคม อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด พุทธศักราช 2549 ครู โรงเรียนเมืองบัววิทยา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ จนถึงปัจจุบัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ดีเด่น ระดับมัธยมศึกษาชั้นต้น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 รางวัล100,000ครูดี ปีพุทธศักราช 2559 รางวัลครูดีศรีชุมพล ปีพุทธศักราช 2564 คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ความรู้สึกของครูใช่ไหม ครูรู้สึกตอนแรกเลยที่ครูย้ายมาโรงเรียนนี้เนาะครูรู้สึกภูมิใจและก็ดีใจว่า มันเป็นความประทับใจที่สุดๆเลยว่า ในการรับราชการของครูใส่ชุดสีกากีนี้เนาะแล้วก็ได้มาถ่ายทอดความรู้สิ่งต่างๆประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับนักเรียนครูมีความรู้สึกว่าครูภูมิใจมากๆและก็นักเรียนโรงเรียนเมืองบัววิทยานี้เป็นนักเรียนที่ดีมีคุณธรรมมีความประพฤติดี กิริยาอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตน นี่คือความประทับใจของครู และจนถึงวันนี้ครูยังประทับใจนักเรียน และสิ่งหนึ่งที่ครูจะฝากให้เพื่อนเราหรือตัวเราเองว่า สิ่งที่ครูขอฝากในวันนี้คือหนึ่งเราต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบ
ค่ะก็อยากให้ครูทองแก้วเนี่ยฝากข้อความถึงคุณครูในโรงเรียนบางบัววิทยา
จ้ะ ครูก็ฝากความคิดถึงฝาก ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ จัด สิ่งของต่างๆให้กับ ครูในวันนี้ และก็ จัดทุกสิ่งทุกอย่างตลอดมาที่ครู มีปัญหามีอะไรน้องๆก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่คนนี้ และพี่คนนี้ก็จะฝากจากใจถึงน้องๆทุกคน อย่าตัดสินใครเพียงแค่เขาคิดต่างจากเรา บริบทของแต่ละคนต่างกัน ไม้บรรทัด ของเราจึงไม่อาจเอาไปวัดกับคนอื่นได้ จงมองเขา ด้วยความเข้าใจเคารพในความคิดการตัดสินใจ และเคารพ ในสิ่งที่เขาเป็น คือทุกสิ่งทุกอย่างให้เรามอง ในสิ่งที่ดีๆของเขาและก็จดจำสิ่งดีๆของเขาไว้แค่นี้จ้ะ
ค่ะขอขอบคุณสำหรับคำถามนี้
จ้ะ